การทำสิ่งที่เราไม่ชอบเพื่อไปหาสิ่งที่ชอบ เดี๋ยววันนี้เป็นยังไงผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับผม บางทีเราอาจจะชอบเป็นคนขายของหรือว่า ชอบซื้อมาขายไป แต่สิ่งหนึ่งที่ขายไม่ได้เลย ก็คือการทำบัญชี คือส่วนใหญ่คนที่ชอบขายของเนี่ยครับ ก็จะไม่ค่อยชอบทำบัญชีกัน เพราะว่ามันเป็นตัวเลขบางทีเราอาจจะขายเก่ง แต่คือถ้าให้พูดถึงเรื่องบัญชีเนี่ย คือไม่อยากให้พูดถึงเลย เพราะว่าไม่มีใครอยากทำแต่เราก็ไม่ทำไม่ได้ เพราะว่าการทำบัญชีเนี่ยจะให้รู้ว่ารายรับรายจ่ายเรากำไรหรือขาดทุน เราก็ต้องมานั่งเขียนบัญชีเองว่า โอเค เราอาจจะไม่ชอบหรอก แต่เรารู้ว่าการทำบัญชีเนี่ย มันทำให้เราไปหาสิ่งที่ชอบได้ คือถ้าเราไม่ทำบัญชีเราอาจจะขาดทุนเจ๊งเลิกทำไปก่อน เราก็ต้องกลับมาทำบัญชีทำไปเรื่อยๆเราอาจจะแบบว่าสักวันหนึ่งสิ่งที่เราไม่ชอบเนี่ย เมื่อเราเก่งขึ้นหรือว่ามีเงินเราก็ไปจ้างเขาทำแต่ช่วงเริ่มต้นเนี่ย เราก็ต้องยอมทำสิ่งที่เราไม่ชอบ เพื่อไปหาสิ่งที่เราชอบ ส่วนวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ